สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ วันนี้ เปิดราคา วัวฝูงครับพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสี่สิบตัว นะครับ ก่อนที่จะ แจ้งรายละเอียดให้พี่น้องได้รับทราบเนี่ย ผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับผมก็คือ คล้ายๆกับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับนะก็คือว่าคลิปนี้เนี่ยท่านเจ้าของวัวเองเนี่ย มอบหมายให้พูดจาภาษาวัวนะครับเป็น สื่อกลางนะครับเป็น ผู้ดำเนินการแทนนะครับ <coughs> พูดง่ายๆว่า เป็นผู้จัดการให้ได้เลยนะครับในเรื่องของการขายการต่อรองราคาอะไรต่างๆเนี่ยฮะอยากจะมาดูหรือว่าอยากจะไปชมตัวจริงเนี่ยได้เลยนะครับพี่น้องครับสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับ <coughs> สี่สิบ ตัวที่บอกเนี่ยวันนี้ ส่วนมากแล้วนะครับเป็นฝูงบราห์มันลูกผสมนะครับนะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบสอง ตัวพี่น้องครับ <coughs> ลูกผสมบราห์มันสามสิบสอง ตัวนะฮะแล้วก็มีลูกผสมชาโลเล่ปนอยู่ประมาณแปดตัวนะครับนะถ้าคลาดเคลื่อนก็บวกลบนิดหน่อยแค่นั้นเองพี่น้องครับ สี่สิบ ตัวเนี่ยพี่น้องครับตัวเมียทั้งหมดนะฮะสามสิบเอ็ด ตัวด้วยกันพี่น้องครับ สามสิบเอ็ด ตัวนะฮะรวมทั้งบราห์มันและก็รวมทั้งชาโลเล่ด้วยนะครับนะ มีติดท้องแล้วนะฮะคาดว่าติดท้องแล้วชัวร์ๆเนี่ยประมาณแปดตัวพี่น้องครับ แปด ตัวนะครับนะ อ่า <coughs> ตัวผู้นะฮะมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับเป็นตัวผู้ไซส์ใหญ่อายุขวบขึ้นไปเนี่ยประมาณห้าตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวเล็กนะฮะประมาณสี่ตัวนะครับมีทั้ง หย่านมแล้วแล้วก็ยังกินนมอยู่นะครับพี่น้องครับ <coughs> แล้วที่เหลือก็เป็น แม่สาวนะครับแม่สาวเนี่ยอายุประมาณตั้งแต่ขวบครึ่งถึงประมาณเกือบเกือบสองขวบเลยนะฮะก็พูดง่ายๆว่าเป็นฝูงวัวสาว นะครับฝูงนี้นะครับนะ พิกัดนะฮะผมลืมแจ้งไปเอาตรงนี้เลยพิกัดอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับ อยู่ จังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับนะผม สี่สิบ ตัวเนี่ย แบ่งตอนนี้คืออยู่กันคนละที่นะฮะ ออยู่ที่สวนหรือว่าอยู่ที่ ในไร่เนี่ยประมาณ สามสิบ ได้พี่น้องครับแล้วก็อยู่ที่คอกหลังบ้านอีกประมาณสิบตัวถึงสิบเอ็ดตัวประมาณนี้นะฮะเนื้อตัวแต่ละตัวเนี่ยวัวที่เป็น แม่พันธุ์เนี่ยประมาณสักสิบ สิบสอง สิบสามตัวด้วยด้วยกันพี่น้องครับนะฮะติดท้องประมาณแปดตัวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเพิ่งคลอดแล้วก็กำลังให้นมลูกอยู่ก็ถือว่าสถานะเป็นท้องว่างนะครับนะ ลูกผสมบราห์มันชุดนี้เนี่ยฮะเนื้อตัวดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง <coughs> วัวแก่ไม่มี นะครับนะ วัวแก่ไม่มีเลยนะฮะเท่าที่ผมดูนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะลูกสองลูกสามประมาณนั้นนะครับอันนี้คือผมกะด้วย สายตาแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอวัวมานะครับ ส่วน ในฝูงเนี่ยทั้งหมดสี่สิบตัวเนี่ยครับนะ ก็จะมี ไม่ทราบว่าพี่น้องจะเรียกว่าเป็นตำหนิหรือเปล่านะมีแม่ชาโลเล่อยู่ตัวหนึ่งที่ หัวไหล่เขาค่อนข้างที่จะ กระดูก ไม่ค่อยสวยอันนั้นไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นตำหนิสำหรับ พี่น้องเองหรือเปล่านะครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีขาถอนอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ขาถกขาถอนนั่นแหละครับแล้วแต่ พื้นที่แต่ละพื้นที่เขาจะเรียกกันนะครับก็ต้องขออนุญาตแจ้งเรียนตามตรงเลยนะครับผมส่วนแม่สาวเนี่ยคือเนื้อตัวดีๆทั้งนั้นพี่น้องวัวไซส์หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับนะหนึ่งร้อยสามสิบบวก ประมาณนั้นเลยนะฮะเป็นสาวรุ่นๆที่กำลัง จะได้รับ การผสมหรือว่ากำลังจะเป็นสัตว์แล้วแทบจะทั้งนั้นเลยเป็นรุ่นๆเดียวกันเลยนะฮะอยู่ในฝูงตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ <coughs> พี่น้องครับ <coughs> คลิปนี้เนี่ยเป็นการ ตัดต่อเสียงและภาพนะครับผมก็คือ ในวันที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ยวันนั้นเนี่ยไม่ได้ ใส่เสียงลงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีความผิดพลาดเทคนิคบางประการก็คือ แบตไมค์ผมบดพี่น้องครับ <laughs> ต้องขออภัยในความผิดพลาดความสับเพร่าของตัวเองด้วยนะครับแบตหมดนะฮะก็เลยถ่ายคลิปมานะฮะถ้าพี่น้องเห็นในคลิปเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ตัดไปตัดมานะฮะเพื่อให้เห็นได้หลายๆมุมหลายๆภาพหลายๆอิริยาบถของวัวฝูงนี้นะครับนะส่วนเสียงเนี่ยผมมาบันทึกทีหลังนะครับผมอันนี้ก็ต้อง แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบก่อนว่าทำไม เวลา บอกตัวเนื้อตัววัวเนี่ยภาพกับเสียงมันมันไม่สัมพันธ์กัน มันไม่แมทกันนะครับก็ต้องขออภัยนะครับนะแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะคือเจ้าของวัวเขาเป็นคนให้มานะครับผม เอาละครับสี่สิบตัวนะฮะ ตัวเมียประมาณสามสิบเอ็ดตัวตัวผู้เก้าตัวนะฮะตัวผู้นี่คือพร้อมขุนแล้วประมาณห้าตัวได้เลยนะครับพี่น้องครับ ติดท้องประมาณแปดตัวนะครับผม ตัวผู้ตัวเล็กสี่ตัวนะครับเอาละครับพี่น้องอยากรู้แล้วฮะว่าราคาได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับผม ราคาวันนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนอ่าขออภัยขออภัยราคาวันนี้เปิดไว้ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทพี่น้อง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ ต่อรองได้ด้วยพี่น้องครับถัวถัวแล้วเนี่ยไม่ถึง สามหมื่น นะครับนะถ้าจะถัวตัวเล็ก ตัวเล็กจริงๆแล้วตัวเมียไม่มีตัวเล็กเลยนะพี่น้องเป็นวัวสาวแล้วทั้งนั้นนะฮะที่เป็นตัวเมียนะครับมีตัวเล็กแค่ตัวผู้นะฮะทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็ ลองพิจารณาดูครับผม ลองพิจารณาดูว่าราคานี้คุ้มไม่คุ้มนะฮะแต่ ในส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ราคาไม่เกิน สามหมื่น ถัวเฉลี่ยต่อตัวแล้วเนี่ย ยังไงก็คุ้มพี่น้องครับแล้วแถมในติดที่อยู่ในท้องนั่นก็คือเป็นกำไรล้วนๆนะครับนะใครที่มองหาวัวฝูงใครที่มองหาวัวยกคอกนะฮะวันนี้ มานำเสนอให้ท่านแล้วนะครับก็ ลองดูครับผมลองพิจารณาดูหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทพี่น้องครับ ผมคิดว่านะฮะ คุ้มมากๆนะครับสำหรับโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับนะก็แนะนำนิดนึงพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยากซื้อวัวเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่ายกฝูงยังไงคุ้มกว่าดีกว่าพี่น้องไปแยกซื้อเป็นรายตัวซื้อทีละสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าวัวมีโอกาสที่จะ ทะเลาะกันชนกันฟิดกันอะไรประมาณนี้นะครับวัวไม่เข้าฝูงวัวแยกตัวจะเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องที่เอาไปเลี้ยงนะครับส่วนถ้ายกฝูงไปเนี่ยผมคิดว่ายังไงวัวมันก็เป็นฝูงเดียวกันมันก็สามารถเข้ากันได้อยู่แล้วนะครับผมเอาละครับผมถ้า ชอบยังไงหรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงสามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมพูดจาภาษาวัวยินดีเป็นสื่อกลางให้ครับเอาละครับรีบๆโทรเข้ามาครับผม เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะฮะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับมีวัวอยากจะขายมีควายอยากจะขายไม่รู้จะขายที่ไหนอยากจะขายออนไลน์อยากจะไลฟ์สดขาย พูดจาภาษาวัวยินดีเป็นสื่อกลางให้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ